สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เอิงมือเบสค่ะ สวัสดีค่ะ ตาลมือกลองค่ะ
สวัสดีค่ะน้ำร้องนำค่ะ
สวัสดีค่ะลูกแหวนมือกีตาร์ค่ะ
สวัสดีค่ะเบลมือกีตาร์ค่ะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเบลวริศรานะ <laughs> แต่นี่แหละครับกับกับสองศิลปินที่มาเป็น Original Soundtrack มาเป็นศิลปินที่ทำให้ซีรีส์เรื่องนี้แบบเติมเต็มมากขึ้นใช่ไหม
ถูกต้องครับใช่ครับมันจะไม่ใช่สองคนนี้ไม่ได้เลยครับหมายถึงสองวงนี้
ไม่ได้เลยจริงๆใช่ไหมอ่ะถามน้องเบลก่อน
ไม่ได้เลยจริง
รู้สึกไงบ้างครับ ได้มาร่วมงานและได้มาร่วมโปรเจกต์นี้กับ Mafia The Series
เอาจริง คือ
Guns and Freaks ครับ
ตื่นเต้นมากค่ะจริงๆคือเพลงนี้เป็นเพลงแรกที่เบลร้องประกอบซีรีส์ถ้าให้นับจากที่เข้าวงการมาเพลงนี้เป็นเพลงแรกค่ะ ซึ่งเป็นเกียรติมากแล้วก็ดีใจมากๆ ต้องขอบคุณพี่โจมากๆค่ะ
เนอะแล้วก็เพราะมาก ๆ ได้ฟังกันก่อนใครเลยนะฮะที่นี่นะครับ ALIZ นะครับ
ก็ดีใจมาก ๆ เช่นเดียวกันนะคะ ก็เป็นเพลงแรกของพวกเราเช่นเดียวกันที่ได้มาทำ Original Soundtrack นะคะ แล้วก็มีโอกาสได้คุยกับทั้งพี่โน้ตแล้วก็พี่โจด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมาก ๆ ที่ให้โอกาสพวกเรา ALIZ นะคะ แล้วก็หวังว่าเพลงนี้จะทำให้ทุก ๆ คนชื่นชอบ แล้วก็ชื่นชอบซีรีส์ด้วยค่ะ
เออ แต่ว่าคนละสไตล์เลยเนาะ
ๆอ่ะ
คือแบบว่าหมายถึงว่า โอ้โห ALIZ เมื่อกี้คือมันมากบนเวทีนะฮะ ส่วนน้องเบลเมื่อกี้ก็แบบมาสายแบบหวานๆ
ใช่ครับใช่
ใช่ไหมทำไมฮะทำไมถึงเป็นสองศิลปินนี้คือมันเหมาะกับเรื่องนี้ยังไงบ้าง ในมุมคุณโจ
ก็ ขอเป็นวง ALIZ ก่อนแล้วกันนะครับ คือด้วยความที่ตอนตอนแรกเนี่ยเราเราต้องการเพลงเปิดซีรีส์เป็นสไตล์ของ J-Rock อะไรเงี้ยครับ แล้วทีเนี้ยด้วยความที่ตัวละครนำเราเนี่ยเป็นผู้ชายที่แบบสายหวานเนี่ย เพราะฉะนั้นการเอาผู้ชายมาร้องเนี่ยผมว่ามันจะดูแข็งเกินอะไรเงี้ยด้วยความที่เป็น
อ่า
character น้องจุง เราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องหาผู้หญิงที่เป็น
อืม
J-Rock ซึ่ง เราก็เราก็ search อะครับตอนตอนแรกยังไม่รู้จักน้องๆหรอก
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็คือไป search ปุ๊บแล้วพอ
เอฟ ซี เอฟซี
พอพอเจอพอพี่โน้ตพี่โน้ตเป็นคนหาเจอครับ
อือหือ
ALIZ พี่โน้ตเป็นคนหาเจอเขาบอกเขาก็ส่งเพลงมาให้เราเราฟังแล้วแบบ เฮ้ยคือเราไม่เคยฟัง วงดนตรีไทยที่ ทำดนตรีแนวนี้เลย
ที่ J-Rock ได้มันอย่างเงี้ย
ใช่ที่ที่สนุกเหมือน ALIZ แล้วบวกกับเขาเป็นวงที่มีผู้หญิงล้วนคืออันนี้คือ
อืม
character พิเศษของเขาคือเขาเป็นผู้หญิงล้วนเรา
ค่ะ
เราเลยแบบติดต่อติดต่อไปทาง Music Move เลยครับว่าแบบ วงนี้ขอขออนุญาตจริงๆครับขอเป็นวง ALIZ ได้ไหมแล้ววันแรกที่ทางวง ALIZ ตอบตกลงคือผมแบบกรี๊ดอยู่ในห้องน้ำประมาณสามนาทีครับ
ว้าว
ทางนี้ใช่ทางนี้ก็กรี๊ดแตกเหมือนกันค่ะ
ดีใจมากดีใจมาก ดีใจเหมือนกัน
ใช่ค่ะไม่คิดว่าแบบว่า
อ่าฮะ
J-Rock ของเราเนี่ยจะสามารถเข้าไปอยู่ในซีรีส์แล้วมันดูกลมมันดูเข้ากันมาก
อ่าจำไว้เลยกับเพลงชื่อว่าจำไว้
ๆ ใช่
<laughs> ครับแล้วทำไมน้องเบล
ในในซีรีส์เราเนี่ยครับผมก็เนื่องด้วย character เนี่ยค่อนข้างจะมีเยอะมากใช่ไหมครับก็จะมีอยู่คู่หนึ่งที่เขาค่อนข้างที่จะเหมือนแอบรักกันอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ครับผมแล้วก็ คู่นี้เนี่ยก็จะเหมือนใสๆหน่อยจะไม่ได้มา action จ๋าแบบคู่ตัวละครหลักเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เราก็รู้สึกว่าเราอยากได้เพลงผู้หญิงร้องเหมือนกันที่เสียงเขาเนี่ยต้องมีเสน่ห์แบบใสๆ สไตล์แบบโอ้แบบมอต้นอะไรอย่างนี้เลยแล้วก็
อืม
อ่าก็เลยอ่าโทรไปถามพี่ติ๊กอะไรเงี้ยพอจะมีแนะนำไหมพี่ติ๊กเขาก็แนะนำน้องเบลมาให้
อืม
ตอนนั้นก็เหมือนกันก็ยังไม่รู้จักน้องเบลแต่ว่าก็พี่ติ๊กเขาบอกเชื่อพี่โจพี่ว่าคนเนี้ยได้เลย เราก็เลยโอเคมาพี่ติ๊กลองดูแล้วครั้งแรกที่ได้เจอน้องและได้ฟังเพลง ก่อนที่จะมาเป็นตัวนี้อะครับเวอร์ชันนี้เนี่ยบอกเลยว่าตกหลุมรักในเสียงน้องไปแล้วเรียบร้อยโดนตกไปแล้วใช่ครับ
ตกหลุมรัก แล้วก็แวะเข้าห้องน้ำกรี๊ดอีกสักสามนาที
อ่ารอบนี้ประมาณ สาม นาทีกับอีก สอง วินาที
อีกสองเอาสูสีสูสีนะครับผมอ่ะติดตามกันได้นะฮะกับเพลง Original Soundtrack ทั้งสองเพลงจากสองศิลปินเลยนะฮะ
ค่ะ
ALIZ ก็จำไว้นะฮะกับเบลวริศราแค่ใกล้ก็พอนะครับผมขอบคุณน้องๆมากๆเลยนะฮะและขอบคุณพี่โจมากๆด้วยนะครับขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนบนเวทีด้วย
ค่ะ ค่ะ
เรียนเชิญอยู่